มื้อนี้ก็วันศุกร์ที่ ยี่สิบหกธันวาคมสองห้าหกแปดก็สิโทรเอาแนวทางลาวพัฒนาของพ่อเซียนทุ่งฝนเด้อพี่น้องเด้อ ของพ่อเซียนทุ่งฝนกับบ่เข้าพี่น้องหลุดเข้าแตะเลขวิ่ง เลขมันออกกัน แปดเก้าสองแล้วก็สี่แปดเนี่ย เนาะพี่น้องเนาะ ของพ่อเซียนทุ่งฝนนี่เข้าแตะเลขวิ่งเด้อพี่น้องเด้อ จับคู่ว่าเข้าไปบ่ฮอดไปบ่ถึงเนาะพี่น้องเนาะ ของพ่อเซียนทุ่งฝนนั่นจับคู่บ่เข้าพี่น้องไปบ่ฮอดไปบ่ถึงเข้าแตะเลขวิ่งเลขวิ่งเข้าสองอยู่สองกับหก เข้าสองอยู่ แต่ว่าเสียดายนี่แม่พี่น้อง ของพ่อเซียนทุ่งฝนผิดอย่างละแต้มมึงเนี่ย เลขออก เลขออกกันเก้าสองอันนี้เป็นสองแปดเพราะว่าเลขพ่อมันบ่ได้ปักหลักเนาะบนล่างไปกลับ นั่นไหม เลขออกเก้าสองพ่อเป็นสองแปด บาดนี้ตกกันมันเป็นสามแปดเลขมันออกสี่แปดไปพี่น้องผิดอย่างละแต้มหมด ทั้งบนทั้งล่างเป็นแต่เสียดาย คิดโทษเอาได้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าบ่ได้ไปหาพ่อเพิ่นโดนล่ะ บ่ มื้อนี้ก็สิไป โรงพยาบาลอีก ก็สิไปบ้านแม่ครัวก่อนเพิ่นทำบุญเนาะพี่น้อง ไปบ้านแม่ครัว ก็จังสิได้ล่วงไปโรงพยาบาลสิ สิไปแต่เช้า แม่ครัวเพิ่นทำบุญหาลูกสาวเพิ่นเนาะ อยู่คนละอำเภอเด้ครับเป็น แม่ครัวแต่ว่าอยู่จังหวัดเดียวกันอยู่แต่ว่าอยู่คนละอำเภอ เซียนทุ่งฝน วิ่งบนล่าง
ฮัลโหล
ฮัลโหลพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับเขาคั่วอยู่มากอกมา
โอ้ เขาคั่วแม่แม่ไปตลาดดิ
เนี่ยไปหาของตลาด
อืมครับโอ้พ่อเสียดายเนาะงวดมื้อหนึ่งหั่นแหม่ผิดบนล่างผิดอย่างละแต้มหนึ่งเนาะ
ครับ
แต่ว่าเลขวิ่งบัดเข้าอยู่ แม่แม่ผิดอย่างละแต้มได้อันสองแปดกับสามแปดแม่เบิ่งเนี่ยบนล่างผิดอย่างละแต้ม เป็นเสียดาย
เสียดายหลายเตียบอยู่แล้วว่ามีหัน
โอ้ยบ่บ่เติบจังใดแล้วมันมัน ได้แค่เสียวนึงเนาะมันนั่นผิดบนกับแต้มเดียวล่างกับแต้มเดียวนึงเนาะ เอ้า วิ่งบนล่างตัวใดพ่อเพราะว่าพ่อเฮ็ดอันบ่ว่างเนาะ
ครับ วิ่งซี่ตัวเดียว
ฮึ บ่มีตัวกันตัวรองบ่พ่อ
บ่
โอ้เอาซี่ตัว
ไหวไอ้ตัวนี้แม่อย่าเฝ้าปุ๊บ
เนี่ยห้วยพ่ออย่าอย่าหลงอย่าลืมดิ
ครับซี่ตัวเดียว
อย่า โอ้ถือกโยถือกโยนบ่
ครับ
โอ้เอาซี่ตัวเดียวเลยน่ะ
ครับ
โอ้คือสิมั่นใจคักแต่พ่องวดนี้
<laughs> ว่าสิร้อยเปอร์เซ็นต์เงินแล้ว
มั่นใจก็ทุกงวดเลยตัวนี้
ครับ
คันว่าให้ตัวเดียวนี่ จับคู่เลยพ่อ
สี่สาม
สี่สาม
สี่สี่สี่ห้า
สี่สาม สี่สี่
สี่ห้า
สี่ห้า
สามสาม
ครับ สามสามบ่ครับ
ครับ
สามสาม
สามสี่สามห้า
สามสี่ สี่สามสี่สามสามสี่กลับในตัวตัวนี้
ครับ
เอาอันสี่สามแล้วก็ตัวใดก่อน
สามสี่สามห้าไหม
โอ้สามห้า
ครับ
เอาเลขวิ่งแสดงว่าสามนี่เป็นตัวประกบตัวนี้คันแม่น
ครับ
อันคันแม่นตัวคันแม่นตัวรองก็สิแม่นสามตัวนี้
ครับ
เลขสามตัวเลยพ่อ
สามตัวนี่มัน ห้าสี่ห้า
ห้า ห้าสี่ห้าครับ
ห้าสี่สาม
ห้า สี่สาม
การเบิ้ลห้าห้าสามสาม
อืมครับ เบิ่นเนาะ
ห้าห้าตัวเดียวแล้วการเบิ้ลเพราะอันเบิ้ลไปแล้วสามสามกับสี่สี่
เออสาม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 สี่สี่มีแล้ว
ครับ การเบิ้ลห้าห้าตัวเดียวเนี่ยมาตึม
ครับ เพราะว่าสามสามสี่สี่มีแล้ว
ครับ
โอ้งวดนี้งวดนี้พ่อมั่นใจสี่ตัวเดียวเนาะ
ครับ
อันขั้นเน้นจับคู่เลยพ่อ
เน้นจับคู่สี่สามสี่ห้า
สี่สาม
สี่สี่นี่ล่ะมีสามคู่นี่ล่ะ
โอ้ กับสี่สี่ แล้วก็อัน สามห้าพ่อ
บ่สี่ห้า
โอ้สี่ห้าโอ้ยก
ครับ
ครับ
มีสามคู่นี่ไหมสี่สามสี่สี่สี่ห้าเนี่ย
ครับ
เล่นก็เล่นชุดนี้ล่ะ
ครับ แต่ว่าที่แน่ๆนี่ขั้นผู้ใดมีทุนนี่ก็คือรูดเอาเนาะพ่อเนาะ
ครับ
คันขั้นพ่อมั่นใจว่าซีเฮ็ดจังได๋ก็มีมานี่
ครับ
บ่บนกับล่างเนาะพ่อเนาะ
ครับบ่บนกระล่าง
ครับ
มีมากแค่
อืม
แต่จึงได้กับบ่อยู่สี่
บักซีนี่เห็นบ่ครับ
ครับ
อืม เอาครับขอบคุณหลายๆพ่อรบกวนเวลาโดนแล้ว
ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ ครับ อ่าพี่น้องพ่อเพิ่นเข้าครัวเนาะเพราะว่าแม่เพิ่นไปขายของตลาด ไปขายของตลาด เดี๋ยวไฟไหม้หม้อข้าว เอาพี่น้อง วันศุกร์ที่ยี่สิบหกนี่ พ่อเซียนทุ่งฝนนี่คือบนล่างพ่อเพิ่นให้ซีตัวเดียวมั่นใจเฮ็ดจังได๋ก็มาแต่บ่บนกับล่างว่าซั่น ส่วนจับคู่นี่ก็คือ สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สามสาม สามสี่ สามห้า เน้นสี่สาม สี่สี่ สี่ห้า ส่วนเลขสามตัวนี่ ห้าสี่ห้า ห้าสี่สามกันเบิ้ลห้าห้า
เห็นบ่ได้ไปบ่ได้ไปทางคุณเด้บัดนี้
เอาพี่น้องแคปหน้าจอได้ตัววงกลมตัวเน้นเป็นตัวเด่นนั่นแหละ เพราะว่ามันก็เบาหลายสอหลายกับอะไรเนาะพี่น้อง เพราะว่าพ่อเพิ่นเข้าครัวเฮ็ดกับข้าวกับน้ำหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำ แม่เพิ่นไปขายของตลาดเนาะพี่น้องเนาะ เอาตามนั้นเลยพี่น้อง มักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่งบ่มักเข้ากับพานตัวเลขเป็นแค่แนวทาง ขอบคุณขอบคุณพ่อเซียนทุ่งฝนหลายๆเอา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อสวัสดีครับผม